เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Nom Nom Galaxy เป็นเกมขยะพิกเซลอีกแล้ว เป็นเกมพิกเซลนะฮะ 2 มิติ ไปลุยกันเลยกับดาวดวงต่อไป มาแล้วจ้า ดาวดวงต่อไป ยานล่วงอีกแล้วเหรอ
รั่วตลอดเลยนะ
โอเค โอเค เรียบร้อย วันที่1 มาเลย ดักเนส เราจะเริ่มสร้างกันตรงไหนดีอะ
ตรงแถวนี้เลย แถวนี้แหละ
เอาตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ เรียบๆเนี่ยตรงเนี้ยดีแล้ว
แน่ใจ
แน่ใจ
เฮ้ย ทางนี้ดูไม่ค่อยมีทรัพยากรเลยนะ
เหรอ จะแบบไหมล่ะ
เอาตรงนี้แน่นะ
แน่
โอเค
เดี๋ยวขุดเอง
สร้างละ
หนูเป็นคนชอบขุด
ชอบคูด ชอบคุยชอบคุย ต่อไปโอ เอ้ย ยังไม่มีตังค์เลย ชิบหาย
หาตังค์ให้ นี่อันนี้อะไรวะ
ขุดดิ ขุดหาตังค์ไปก่อน ตอนนี้เราต้องหาตังค์ก่อน
นะฮะ
อะไรอ่ะ มันอยู่ข้างบนหรือเปล่า
อะไร
ของอะไรอ่ะ มีของให้เก็บด้วยเหรอ
ก็ไอที่เราสร้างไง
โอเค เราจะได้เก็บ
น่าใช่นะ
ซุปเห็ด เอานี้ก่อน เอาแบบ เอาสองอันนี้ก่อนเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาปะ
มันใส่ไม่ได้
ถ้าเกิดมันเหมือนกันมันใส่ได้ แต่ว่า มันจะดูไม่มีคุณค่า ทางโภชนาการต้องใส่เยอะๆ งั้นพี่จะไปหาเห็ดอันอื่น
ข้างบนน่าจะมี มันสร้างอย่างนี้ แต่คลิปพี่ไม่รู้นะโอ้อากาศขอบคุณครับ
นี่ไง เจอเห็ดละ ต่อยเก็บมา โอเค ได้แล้ว 2 อัน
โคตรสูงเลยเนี่ย อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหอาจจะตาย
เดี๋ยวเราต้องรีบทำ คะแนนให้ได้เยอะๆก่อนมัน
ได้เบย โอเคได้ละ
เฮ้ย อะไรอ่ะ ใครมาปิดตรงนี้วะเนี่ย
ไม่มีหรอก แต่ว่าแต่ดีของหนูอาจจะร่วงไปก็ได้นะ
คงงั้นแหละ โอเค เราได้เห็ดสีเขียวมาแล้วนะครับ เราก็จะทำการใส่คู่กับอันนี้ โอเคไปอันหนึ่ง
โอ้เจ็บ
อันนี้ก็โยนทิ้งไว้
ชิบไก่ละ
เงิน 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 ขาดเงิน
มันจะทำอะไรเราไหมอ่ะ ไม่ทำนะโอเค
เจาะ ลงล่างตรงนี้ดีกว่า
โอ้ยเกือบตก
เฮ้ย
ระเบิดเลย
แย่ละ
เฮ้ย เฮ้ย โอเคโอ้
เฮ้ย เฮ้ยยานตก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หยุดตรงนี้ โอเค เดี๋ยวพี่จะออกแบบยานก่อน
ออกแบบซะ โอ้เจ็บ โอ้ยเจอไอตัวข้าวโพด
บุ้มหาตังมา
แป๊บนึงดิ ตัวข้าวโพดแม่งคนดีใช้ได้
ตอนนี้เราได้ยานขนส่ง ซุปแล้วนะฮะ ไป ใส่เข้าไป
โอ้ยโหตีกูร่วงเลยโอเค
มันก็จะทำการส่งไปยัง ตลาด เพื่อแจกจ่ายให้กับผู้คน ต่อไป
เฮ้ยเนี่ย โอ้ยกลัวตายมากตอนนี้ บอกเลย
โอเค
คือสองอันแล้วไปถึงแล้ว
ดีมาก ทำเลย
โอ้ยใช้ไม่ได้เลย
พี่จะสร้างอันนี้ไว้
ใช้ไม่ได้เลยแฮะปึ๊บ เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็น แป๊บเดี๋ยวมา เฮ้ย ยศถึงจะแหล่งพลังงาน
ดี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  เอามา
ตก เฮ้ยอากาศชิบไก่ละ ยอดบ๊ายบาย
อะไร แกตายเหรอ
อากาศหมด
แกรีบไปเก็บของแกเลย
ลืมดู
ที่ตายไปอ่ะ เราต้องรีบจัดการ เดี๋ยวพี่จัดการตรงนี้เอง
โอ้ ถ้าแบบนี้ดีละ ฮึบ เฮ้ย เราส่งซุปไปก่อนมันละ เฮ้ยโอเคอากาศนี้ข้างบนมีอากาศด้วยอ้าวมืดละ
ชิบ
อันนี้ทำยอดไปได้แค่นิดเดียวเอง
แต่ดูฝั่งมันดิ ไม่ได้สักอัน
ใช่
ก็ถือว่าดีสำหรับวันแรกว่าเราทำได้เกินเป้ากว่ามัน
โอ้โห
ออกซิเจนเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยอย่า
เราต้องรีบจัดการแล้ว
โอ้ยขอโทษโอ้ให้พ่อเล่นแต่ โอ้โห
เดี๋ยวพี่จะเริ่มหาทรัพย์เสบียงข้างล่างก่อน
ไปแล้วอยู่ทำไม
ตอนนี้ตังหมด โอ้ยตังตรงนี้มี
โอ้โห
ตัง
โคตรเยอะ โอ้ยแหล่งพลังงาน
เฮ้ยน้ำนี่ว่ะ เราต้องอย่าให้น้ำรั่วเข้ามานะฮะไม่งั้น อาจจะขาดอากาศตายได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมอุ้ยเงินอีกแล้ว ตอนนี้ต้องหาเงินช่วยกัน
เฮ้ยโอ้
เป็นไร สู้ๆ
โอ้
ปีนมาขึ้นมาปีนขึ้นมาเลย
โอ้ โอ้โอ้โอ้ใจเย็นนะ โอ้
ชาวดาวข้าวโพดนี่
โอ้ยกูทิ้งละ
รูปร่างเหมือนข้าวโพดมากเลย
ไม่เอาละ ไม่เอาละ ผูกของเลยไม่เอาละ
มันเหมือนข้าวโพดปะ
เหมือนดิ
เหมือนมากๆ
อย่างกับข้าวโพดผสมเป็นงุ่นดิเค
ต่อไปข้างล่าง
เฮ้ย เฮ้ยฮึบ โอ้ยอากาศ ขอไปเอาอากาศแป๊บ
ตอนนี้พี่กำลังหาส่วนผสมใหม่อยู่อันนี้เป็นส่วนผสมใหม่
หนู เผลอก็ได้ส่งใหม่ละ
นี้เอาไว้ข้างล่าง
เดี๋ยวหนูมาแล้ว
นี่ก็เป็นที่ซ้ำส่วนผสมใหม่
โอเค
ใส่เข้าไป
เฮ้ย
ครับ
เอาตก
เรียบร้อย
เฮ้ยเดี๋ยวจะส่งใหม่แล้วนี่
ต่อไปก็สร้างอันนี้
ข้าวโพด
300
นี่ว่าข้าวโพดข้าวของข้าวโพด
มีอีก โอเค แล้วก็ ล็อกเก็ต
รถหนูได้ส่งใหม่อ่ะ แต่เขาจะทำอันเนี้ยไอ้ทำเนี่ย
ทำอันอีกอันให้ใส่เหรอ
ใช่อันเนี้ย
ตังค์ไม่พออ่ะ
เอาชิบหาย ชิบหายละ
เอาวางไว้ก่อนเดี๋ยวพี่จัดการเอง
โอเค ไปหาของแป๊บ
ไปหาตังค์มาเพิ่ม
น่าลงลึกละ ถึงจะลงลึกแล้วใช่ไหม ทำดีทำดี อากาศไปเจออากาศแล้วครับทีนี้ เฮ้ยเราเจอสีเขียว
จัดการไปจัดการไป
โอเคไป จุดนี้ ฮึบ ฮึบ
พี่กำลังต่อยาลงไปอยู่ ตอนนี้เป็นช่วงสร้างฐานนะฮะระยะแรกนี่
ดูเหมือนมันมี โอ้เอา เฮ้ย รวยแค่ไหน
ค่อยๆค่อยๆ
อืม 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 อืมเอา
ลงไปเลย
เอา เอา
เจอเงินเพียบเลยกด O
เราต้องไปเอาอันนี้ได้ ฮึบ
ตอนนี้ทางฝั่งมันได้อันเดียวเองเหรอเมกะซุป มันเรียกซุปของมันว่าเมกะซุปนะครับแล้วเราก็เรียกซุปของเราว่าอะไรนะ
ซุปไปเฉยอะ
ซุปกัญชา
ไป
<laughs> ยังใช้กัญชาอีกแหละ เอาเงินมาเอาเงินมา เงินนี่มันชอบฝังอยู่ตาม เป็นกลุ่มเป็นก้อนอะ ตามแบบที่ ลื่น
ถึงเวลาได้ impossible จึงจึงโอ จึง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 
ไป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 
เฮ้ยฮึบฮึบได้แล้วพี่มันใส่พลังงาน
โอเคเอามาวางไว้ก่อนก็ได้
ใจเย็นนะ ฮึบ ฮึบ โอ้ยเดี๋ยวได้หมดแล้วเลย ใกล้หมดแล้ว
จะหมดวันอีกแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ยใช้เวลาไหม
วันหนึ่งไม่เคยพอ
มันไม่เคยพอ เฮ้ย ฮึบ เฮ้ย กูไม่ตายเหรอเนี่ย โอเค พี่ว่าหนูได้พลังงานแล้วตรงไหนวะ
ฮะ
ได้พลังงานมาละไว้ตรงไหนวะ
เอาไว้ตรง ไหนก็ได้
เอ้ยกำลังวางซุปเลย
เอาพลังงานวางไว้ก่อนเดี๋ยวพี่หาที่ใส่เองโอเควันที่ 2ผ่านไป
อ่ะฮะโอเค อุตส่าห์ถึงซุปไว้ หลับเลยเนี่ย ได้ถึงเวลาหาของแล้วพี่วัด โอ้ยขึ้นนานเหลือเกิน แต่ว่ามีข้างบนมีอะไรแน่ๆ เอาหมดแล้วเหรอ เอาไม่ได้ละ นึกข้างบนมีอะไรโดเว้ย
ตอนนี้ตังค์ก็เริ่มเยอะแล้วเนี่ย
เฮ้ยโอ้ยลืมดูชิบหาย ตาย โอ้โหแม่ง เออหนักตกให้หมดเอ้ย
ใจเย็น ไม่ต้องรีบร้อน
อย่า มาใกล้ อย่าเข้ามาใกล้ สู้นะเว้ย จะตาย ลึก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 
เฮ้ย
มาแล้วนะเฮ้ยใจเย็นดิ
มันส่งพวกมันมาอีกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยสู้ไหวไหม
น่าจะไหวอยู่แหละเดี๋ยวพี่อันนี้
โอเค
ไปสร้างป้อมปืน
ไอ้นักเลงเฮ้ยโอ้ย เงินก็เต็มเลยตรงเนี้ยอยากได้ แต่นี่อาจจะช่วยเราได้
มีแค่ สองอันเอง โอเคน่าจะไหวอยู่ มาเลย บูมหาของไป อย่าลืมอย่าตายนะเว้ย
อุ้ยจิแค่โอ้
วิ่งเงินเพียบเลยนะ
ใช่ ตายสิตายยากจังวะข้าวโพดเนี่ย
ระวังกระโดดใส่ โอ้ยมันกัดแหล่งพลังงานเรา โอเคเรียบร้อย โอเค
เฮ้ย โอ้ยตกไปซะเอื้อ
สร้างลูกน้อง
ฟัก
ไม่ ไปเก็บไปไปเก็บไป
รีบไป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  ฮึบ ฮึบ
เรายังไม่ได้คนงานของเราเลยนะ
โอ้ ไป
ขี้ข้าของเราอ่ะ
ใช่
โหนี่บูมสู้ในน้ำเลยเหรอ
ไปหนีไป
ยอดมาก
ไป ตายหนึ่ง เอาเจอทางลงแล้วครับจุดวันนี้
โอ้ยน้ำท่วม ใครก็ได้เรียกนายกที
ทำไมอ่ะ
มาช่วย สร้างนโยบาย
ชิบไก่ละ เป็นใหญ่เลยโอ้ย
โอ้ย
อ๋อ โอ้
นี่ต้องหาทางอุดน้ำ บูมไอ้น้ำแกที่ทำรั่วหรือเปล่าวะ
มีอยู่ ใช่หนูเอง ฮึบ โคตรไวโอเลน โอ้ย รอดมันได้ไงวะเนี่ย เอาไป โอ้ย ดึงอุดเองก็ได้เอาหายละ
อ๋อมีหายด้วยเหรอนี่ไง งั้นก็ทำอันนี้เพิ่ม เป็นซุปชนิดใหม่ใช่ไหม ไหนลองดูซิ
นี่
ใส่เข้าไปก
หนูทำเองหนูต้องรับชอบ
ับอันนี้
ผมรับผิดชอบเอง
อะไรอ่ะ power running low นะฮะ
แค่แหละ โอเคครับ โอเคหลังจากการไอ้ข้าวโพดได้แล้ว
ดีมาก
แม่งโหดโหดมาก จิบเป็ด เฮ้ยขี้ข้ายังไม่มีเลยเหรอ
ยัง
ขี้ข้ายังไม่มีไป ฮึบ
ข้าวโพดเหรอ ข้าวโพดกับ อันนี้ ใส่ไปก่อน
เงิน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 
โอเค คนงานคนงานคนงานยังไม่ได้ โถ่เอ้ย เงินไอ้สีทองทองอ่ะ
หมดแล้วแหละ
เหรียญทองอ่ะ0 บาทเนี่ย มันต้องเก็บจากอะไรนะ
เราต้องฆ่าปีศาจพวกมันอะ หรือแต่ก็หาตามพื้นเอา
มันต้องอันนี้เปล่าแบบต้องส่งของส่งซุปไปปะ
น่าใช่มั้งไม่ใช่เรื่องสิ มันเริ่มตามตูดแล้วมันอะ
ไม่เป็นไร ต่อให้มันไปก่อนก็ได้
ใช่ต่อเลย
ตอนนี้ 15% คือของเรา
โอ้เจออากาศ โอ้ยเจอเงินอีกแล้ว
ดีดีดี
โอ้ เราสำรวจได้เยอะมากจังหวะนี้
เงินสีทองเนี่ยหาไงวะ
ถึงทอนเราต้องฆ่าปีศาจอะ
หายละอันนี้ต้องระเบิดทิ้ง อันไหนนะ อันนี้ดิ
อันข้างล่าง
ไม่ใช่ อันนี้ ระเบิดทิ้ง ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้ระเบิดทิ้ง โอเค แล้วก็มาโค้ง สร้างทางโค้ง
ไปเก็บเงินต่อจังหวะนี้ไป อันนี้โอ้ยมีอากาศข้างล่างด้วยขุดไปแป๊บ
เยี่ยม
โอ้ยเจอเอข้าวโพดอีกแล้ว
เจอข้าวโพดเหรอเอาข้าวโพดมาดิ
ขี้เกียจฆ่าว่ะ โอ้ยเจอรังมันอีกแล้ว
อย่าได้ไปกลัว
กลัวมากแม่งโหดมากตีเจ็บด้วยนะน่ะ
อย่าได้ไปเกรงกลัว
ไป เก็บของแป๊บ ฮึบไป ขึ้นฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวไว้ทำทางทีหลัง
โอเค โอเคน่าจะสั่งคนงานได้แล้วครับตอนนี้มันให้โบนัสต่อวันเหรอ โอเคคนงานมาข้างล่าง
มาแล้ว
กับคนงานข้างบน
เอาของมาฝาก นี่
โอเคเรียบร้อย เอาของวางไว้อะเดี๋ยวมันก็เอามาใส่เองเอาวางไว้ ตอนนี้ต้องการคริสตัล ยากตรงที่ว่ามันมีบล็อกแข่งกั้นนะฮะ ระหว่าง ทางซ้ายกับทางขวาใช่ไหม
ใช่
นี่แหละข้าวโพด กาก
มันยังไม่เกิด
มันยังไม่เกิดใช่ไหม
<laughs> ใช่
โอเค
เฮ้ยอากาศอยู่ข้างบนหัวเรา ต้องขุดไว้เผื่อ ไอ้นี่ของแล้วก็ขึ้นบน
ระวังอากาศหมดด้วยนะฮะ รู้บอก
รู้จ้ะ เอา ทางขึ้นอยู่นี่หว่าฝั่งนี้
ขออภัย
เฮ้ยทางขึ้นอยู่
บูมมันทำอะไรอยู่อะหาตังค์เหรอตังค์พอแล้วตอนนี้ต้อง
อะไรโอ้พันกว่าพอละไป
มาขนเห็ด
ขนเห็ด แต่ว่าเห็ดนั่นอยู่ข้างล่างนี่แหละ
เร็วถ้าเราได้เห็ดเยอะเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์เยอะๆนะฮะพอเปอร์เซ็นต์เต็ม100เราก็จะชนะ
ไงยศ โอ้เห็ดเต็มเลย
นั่นแหละขนมาให้หมด
ต่อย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 เห็ด ขยันขยันมันเพียร
โอเค
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
เนี่ยขนมาขนมา
ฮึบนี่ แล้วก็ไปเอาสีเขียว เฮ้ยใกล้หมดเวลาแล้ว
นี่อะไรเอ่ย แหล่งพลังงานอยู่ไหนอะที่แกเอามา
หนูวางไว้แถวนั้นอะ
ชิบหายละ
ข้างบนอะเอาไว้ข้างบนแน่
เดี๋ยวนะ
เอ้ย
โอเค ต้องปรับระนาบให้มันอยู่ในระนาบเดียวกัน
เนี่ยไว้ข้างบนหรือเปล่า
อันนี้เป็นซุปใหม่ด้วย อ๋อ สิ่งก่อสร้างนี่มันจะมีมาใหม่เรื่อยๆนะฮะ
ใช่
โอเควันที่4ทำเป้าหมายได้สูงพอควร ไปวันต่อไป
โอ้ยพี่บอสสร้างไงเนี่ย
ฮะ
เนี่ยยศสร้างไงเนี่ยเอ้ยเขาแหล่งพลังงานไม่มีข้างล่างเนี่ย
เฮ้ย ไปหาแหล่งพลังงานมาเพิ่มดิ
เอา
เฮ้ยแหล่งพลังงานไม่มีก็ใช้แรงโน้มถ่วงลิฟต์ไม่ได้
ชิบไก่ละ ชิบไก่ละ ชิบไก่แล้ว เลือดลดฟรีเลยเห็นไหม ใครคนสร้างวะเนี่ย
เร็วบูมถ้าเราไม่หาแหล่งพลังงานมาหล่อเลี้ยงตรงนี้แล้วก็ ชีวิตเราจบเฮแน่ Power Crystal เป็นเหลืองๆเหลืองๆได้ไงได้ไง
ข้างบนว่ะ
มันมีบอกอยู่อะ
ข้างบนกับข้างล่าง แต่ขึ้นไม่ได้นี่เดี๋ยวปัญหา
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ข้างบนเหรอ
ข้างบนก็มี ช่วยหยิบกัน นะฮะ
ขึ้นมา
โอ้โหย โอ้ย
ไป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 
ขึ้นแบบ
ไหนอะยังไม่เห็นเลยเดี๋ยวนะ ฝั่งนี้เหรอ พลังงานหมดแล้วฮะแย่แล้ววิกฤตการณ์ เลวร้ายระดับชาติ
ขับชาติ
นี่ไงเจอแล้ว
พัก
เอามานี่ เอามา
ชิบหายละ หายหมดเลย
โอเคได้ละ
แปลว่าหนูต้องลงคันนี้ตายด้วยดินั่นไงกูว่าละ
ฮึบ ขึ้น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 
ไง
บูมเอา
แล้วเอาไว้ไหนอะ
บูมเอาใส่เลย
ใส่ตรงไหนวะ
นั่นแหละ ใส่ได้ปะ
ไม่ได้
ข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่าง ข้างล่างข้างล่างหนูลงไปได้ไม่บ่อยอะตายแน่ๆกูว่าละ
เฮ้ย งั้นพี่ใส่เองข้างล่าง
โอ้
เดี๋ยวพี่เก็บเงินให้
ย ใครคุณสร้างวะเนี่ย
เดี๋ยวพี่เก็บเงินให้
เออ
ไม่พี่ไม่รู้ไงพลังงานมันจะหมดเร็วขนาดนี้เพราะว่าเราใช้อันนี้เยอะไง เห็นปะ
เออ
โอเคใส่ละ โอเคกู้พลังงานเรียบร้อย
เงินกูรู
โอเคบูมไปทำงานต่อได้เดี๋ยวพี่จะหาแหล่งพลังงานมาเพิ่มอีก
เนี่ยพลังงานเนี่ยสองอันพอแล้ว
โอเค งั้นก็เพิ่มแหล่งพลังงานอีกนะฮะ มันจะได้ช่วยกันหล่อเลี้ยง
ส่งกัน ก็สร้างยานกี่อันเดียวอะไรเหรอยานเนี่ยเอาสองยานเอ้ยเรือสองยาน อ๋อโอเค
Generator ต้องการคริสตัลนี่ไง ดีนะที่มันมีระบบไกด์นะฮะคอยแบบบอกว่า ไอ้ของที่เราต้องการเนี่ยอยู่ที่ไหนแล้วก็ บอกว่า ต้องไปตรงไหน
แม่นแล้ว
ก็เลยเจอ โอเคตอนนี้พลังงานเหลือเฟือ
เดี๋ยวมาหาของก่อน
ตอนนี้ยานปล่อยไม่พอใช่ไหมยานปล่อยไว้ฝั่งนี้เพิ่มแล้วกันอีก2อัน
อืม
เอา rocket เพิ่มนะฮะตรงนี้ rocket ดิ ซุป rocket เพิ่ม
นี่ข้างล่าง เยอะเลย
พอไหมเนี่ยพอ
แถมด่านนี้มันไม่ค่อยมีอันนี้ด้วย
ดี
ไอ้คุณยาแสงตะวัน
โอเคเดี๋ยวพี่จะไปหาเห็ดมาใส่เพิ่มเราจะช่วยกันหาเห็ดแล้วช่วงนี้
ฮึบ
เราจะได้ผ่านๆไปนะฮะ
ฮึบ ฮึบ
เห็นไหมว่ามันสว่างตรงไหนก็ใส่ตรงนั้นได้เลยนะฮะ โคตรจะแบบไฮเทค
โอ้ข้างล่างอ่ะพอแล้วชนะเลยเนี่ยข้างล่างอ่ะ คนมั่นใจ
โอเคค่อยๆขนไปทีละ2อันนะฮะแล้วก็ให้ลูกน้องขนเอ้ยขี้ข้าเอาขี้ข้าอีกทีนึงมาขนไป
ขี้ข้าขี้ข้าอีกทีนึง ฝาก
โอเคบูมขน ไอเห็ดสีน้ำเงินกับสีเขียวใช่ไหม
ใช
เดี๋ยว่พี่จะไปหาคริสตัลกับ ส่วนประกอบอื่นนะพี่ว่าต้องการ
ได้เลย อืม
ตอนนี้ต้องเอาคริสตัล หรือว่าบูมจะไปหา เนี่ยคริสตัลเนี่ย เร็วเร็ว
เออแต่คิดใต้เป็นอะไรล่ะ
คริสตัลไงมันจะเป็น เหมื
ครับพี่ครับ
อนเพชรอะ
อ๋อ
แต่มันจะแหลมแหลม
อ๋อคิดตัน
นั่นไงนั่นไงเห็นปะ เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยแหละ มันจะอยู่ตามผิวมั้ง
เออชื่อคิดตันอันนั้นมันทุ่งแสงตะวัน
ทุ่งแสนตะวัน เอามาสักเก่าเลยจะมืดแล้วจ้า
อ้าว
เป้าหมายวันนี้นะฮะเราได้ทั้งหมด 45% แล้วก็อุ๊ยคู่แข่งมันเริ่มตีสูสีมาแล้วนะฮะ